โอ้บาปสอง
สองสาว ตัวตึงฮอลแลนด์กับตัวตึงเดนมาร์ก
ดูอันนี้หัวสีเขียวกำลัง
โอ้ยหัวนี้เป็นตะตำแซ่บแท้
เดี๋ยวเรา อุ้ย
ลูกัสเน่เน่
That is enough.
อันนี้ไม่ได้ลูกัสพอแล้ว
Han virkelig godt, at det er sødt.
Nej, ikke stød, men det rykker.
Okay.
Ja, det rykker, så de kan.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเก็บผลไม้ในสวนนะคะ อ๋อ ดกมากๆเลยมะเดื่อบ้านนี้
Gå die eten.
เน่นกนิดต้องรอให้มันสุกก่อนป้าสาวๆไปเก็บอ่ะจับมือกันค่ะ
Nee, nee, nee.
จับมือ สาวๆทรงผมสองจุกเหมือนกันนะคะ น้องลิซ่ากับพี่ฟาย่า วันนี้พี่ฟาย่าจะพาน้องลิซ่านะคะ ไป กินราสเบอร์รี่ในสวนนะคะเอาระวัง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  ระวังนะลูกนะอ่ะไปไปไป
โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยจ้า
ลิซ่าจะไปกินอะไรลูก จะไปกินอะไร ผลไม้ กินผลไม้
ไม่ You know what you say?
She's always trying to speak, but you speak, she speaks. She answer always.
กินผลไม้
อันนี้ลูกัสเป็นผู้มาเฮ็ดไว้มันบ่นี่
Who did it?
ลูกัสเป็นคนมาทำไว้นะนี่กองฟืน นี้
Yes.
เออมันคืออะไรลูกัสนี่
Mamun.
มน
สุสานลูก
อันนั้นเป็นหมองครับ
อ๋อ
ที่ขับ
มอ ย
And this.
อันนั้นเข้าไป
อ๋อ
หมองนางเออ กินดูเป็นยังไง เปรี้ยวไหม
Rode besjes.
โอ้ยดกดกปาดมน
Niet alleen de rode besjes.
โอ้ my god ปาด
Dit ook.
ดูค่ะดูโอ้ยเยอะมากๆเลยค่ะ
Mama,
อันนี้ยังนี่มน
นี่จะเป็น
คือยังบักเบนแท้เห็นปะ
<laughs> อันนี้มันเป็นผสมยมูระหว่างโซนแปดกับ อันนั้นมันเป็นผสมระหว่างอันนั้นนะ
โอ้ยนี่ส้มมากมาก
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลย
Blackberry.
เออ
Black zwarte bessen.
เอาป้าชิมดู แต่มันมีกลิ่นที่หอมอยู่นะ
อืม
เป็นยังไง ดูเด็กๆอ๋อ อันนี้ไงพันธุ์สีดำ
อันนี้สี ดำ
Rode lekker.
สีไหนแสบกว่ากัน
เขาบอกว่าเล็ก ดูลิซ่าเขาก็เก็บ ลิซ่าเขาก็เก็บนะนั่นน่ะ
มอน
อืม
สีดำมีกลิ่นที่หอม
อืม
ชอบสีดำค่ะ เพราะว่าสีดำมันกลิ่นหอมนะคะ กินง่ายกว่าสีแดง อร่อยไหม <laughs> เปรี้ยวเลยจ้ะเปรี้ยว เออแบล็คเบอร์รี่เออไม่ใช่ ราสเบอร์รี่นะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวอ่ะ วันนี้เดินสำรวจสวนผลไม้ป้ามนกับลุงอูลิก
ก็จะเก็บให้ลิซ่า
อืม
ลิซ่ากินไหมราสเบอร์รี่ ลิซ่าอร่อยไหม
ราสเบอร์รี่
อืม
โอ้ยนี่ข้างในข้างใน
ลิซ่ากินไหม
อุ้ยอันนี้เละ
ลิซ่ากินมู
แต่แบบนี้คือจะหวานมาก
ลิซ่าก็กินนะราสเบอร์รี่นะ กินเลยลูก ได้กินเลย โอ้
เออ
ลิซ่าเก่งจังเอากินอีกไหมนี่ โอ้บาปสอง ลิซ่ากินไป คำละสองลูกเลยนะมันมีคำหนึ่งอีกสอง
มันแซ่บเลยดิซ่า
สองหน่วยนี่อีกคำหนึ่งเอ่ะ
เออกินภาพสอง
ควร อร่อยไหมลิซ่าหนูถามมันหน่อยดิอร่อย
ลิซ่าอร่อยไหมลูก เยี่ยมไหม
เยี่ยม
ข้ากินอยู่
เอ็ดดี้เอลิซ่า like
Go around, around, around.
อะไรลูก <laughs> ยกโป้ แซ่บ เอาคือคล้ายถิ่ม อ๋อ อันนู้นนี่มันท่านที่สุกปานไหนมันสม
มัน
เปรี้ยว
โอ้ยล่ะ
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอลิซ่าบอกว่ามันเปรี้ยวเหรอลูก
Spicy.
Spicy โมแมนเหรอเด้อนี่เด้อ spicy ไปนะ
หมูปลาเขาไปเก็บน้ำพึ่งเอ็ดดี้
ปะปะเราเข้าไปข้างใน
มันจะมีเยอะ ไป
ปะเด็กๆจับมือกันเดิน สองสาว ตัวตึงฮอลแลนด์กับตัวตึงเดนมาร์ก <laughs> อ่ะรักกันให้ดูหน่อยสิรักกันยังไงรักกันยังไงอ่ะกอดกันสิกอดกอดกอดพี่สิ กอด <laughs> มาเร็วมา อู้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  นี่นี่ไงไงนี่ ลิซ่าลูกนี้ของลิซ่าลูก อุ้ยลิซ่าไม่ต้องเข้ามาหรอกลูก
Mama, nej, nej,
เดี๋ยวหาให้ไหมลูกกัดมันมีอีกเยอะลูก
Mama.
เดี๋ยวลองชิมสดๆจากสวนนะคะ หอม หอมแซ่บ ลูกเมื่อกี้หวานมาก นี่ค่ะ
Papa.
รสชาติเป็นยังไงพี่อันเนี่ย
แซ่บ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวพี่อัญญากินจนชินแล้วก็เลยไม่เปรี้ยวใช่ไหม แต่น้องลิซ่าบอกว่าเปรี้ยว พี่ลูกัสกินไหมลูก ชิมดู
Wow, it's beautiful.
ตอนนี้ลูกัสกำลังจะเริ่มได้ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เพราะว่าพี่อัญญาพูดภาษาอังกฤษแล้วก็พูดกับลูกัสก็ลูกัสก็เริ่มจะเข้าใจแล้วก็เริ่มหัดพูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ
Gaan we deze thuis opeten?
เอาเดี๋ยวเราเก็บก่อนลูกเดี๋ยวเราก็เอากลับไปกินในบ้านก็ได้เนาะเดี๋ยวกินให้อิ่ม กินให้อิ่มเลย มันมีเยอะเลยเนาะ
Lekker, mama.
ป้ามนบอกว่าเก็บไปเพราะว่าป้ามนไม่ค่อยได้มาเก็บแล้วไปอันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ ถั่วแขกใช่ไหมมนอาจจะเป็นถั่วแขกจ้ะถั่วแขกสีม่วง อันนี้ใช่ไหมที่เป็นไร่สตรอเบอรี่อ๋อ นั่นก็ อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่แต่ไม่มีลูกแล้วนะคะ นี่เสียดายมากเลยเนาะมาไม่ทัน
อันนี้มัน
เสียดายมากเลย มาไม่ทันสตรอเบอรี่
นี่คือถั่วที่ปลูกไว้นี่มันยังไม่เป็นเลยเพราะว่าปลูกช้าไป
ทำอะไรกันสองคนพี่น้องนี้
Die doet het nog deze.
Wat?
Deze doet het nog.
Echt?
Ja.
อันนี้ม้วนคันนี้ครับได้อยู่บ่นี่
Ja, ik kan nou niet starten, hè.
พ่อใหญ่ดีบอกว่าครับได้พะนะ
Weet je dat echt?
Die doet het weer.
Echt?
ท่านนี้เคย
Ja, die stond even voor.
ท่านนี้เราขับได้อยู่มั้
เออ
เอาเลยครับ
Doet hij deze nog?
Is hier naartoe gereden.
โอ้ตั๊กแตนจับพี่อัญญาลิซ่าเห็นไหมนี่ลูกตั๊กแตน เห็นไหมนี่ลิซ่าตั๊กแตนไปดูยอดคะน้ากับป้ามนปะไปดูยอดคะน้าตอนนี้นะคะ จะไปดูสวนผักป้ามนนะคะ หลังจากที่ไปดูสวนผลไม้แล้วนะคะ
Mor, skal vi ikke lave der
อันนี้คือคะน้าหรือบรอกโคลีอ๋อแต่ว่ายอดมันคะน้าจะเรียกว่าเป็นยอดคะน้าอ๋อ อุ้ยแอนย่าเราไปทำส้มตำกันเนาะ
นี่อันนี้
อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าสีอะไรอ่ะ
ลูกัสเน่เน่เน่ เอามานกนิด ให้พี่แอนย่าเป็นคนตัดสินจะเอาไม่เอา
Lucas, niet doen jij.
ลูกัสอย่าไปลูกัสมักที่เซียวเปลือกนะ
ให้น้องอันนึงดิให้น้อง
Lucas, niet doen jij. Je weet niet wanneer ze goed zijn.
ลูกัส You want นี่
เอาให้มันแกมันจะนวดหัวนะ เอา
Nou,
หมูความน้ำมานี่เอา
ดูมาดูหัวนี้ดิหมูใหญ่มากเลยนี่ ดูอันนี้หัวสีเขียวกำลัง
โอ้ยหัวนี้เป็นตะตำแซ่บแท้
อุ้ย
อันยอดได้สิก็กินได้ป่ะนี่
ไม่รู้ว่ากินได้ไม่
ก็ต้องกินได้แหละมันเป็นกินได้
Stop! Weet je
ลูกาสนี่ zelf plukken ลูกาส
Plukken zelf.
นะให้พี่อัญญาถ้าจะให้พี่อัญญาเลือกให้หนึ่งหัว
Niet doen.
อ๋อลูกัสเน่เน่อันนี้ไม่ได้ลูกัสพอแล้ว แค่นี้พอ
Yeah,
Laat maar zitten voor de volgende keer.
มันสามารถอยู่ได้นานไม่ใช่เหรอเนาะ
มันอยู่ได้นาน เราจะเอาเฉพาะที่เรากินก็พอ
Mor, det rykker også hegnet meget lavt nede, så det kan komme.
โอเดียวให้ลิซ่าไปให้ใกล้นะ
You think?
Nee.
ว้าว โอเค
ลิซ่าเอาผักให้ไก่หน่อยลูก อะ ลิซ่าเอาผักให้ไก่นี่ เอาผักให้ไก่นะ เออ อ่ะ ถือเอาลูก
จะให้ยังไงเออให้ยังไงก็ได้เลยต้องช่วยไหมต้องช่วยไหม โอ้เอาอีก ลิซ่าเอาอีก Han ved det. Han ved det godt, at det er stødt.
Nej, ikke et sted, men det rykker.
Rykker.
Ja, det rykker, så de kan hoppe ud eller et eller andet, mor. Det bliver meget lavt.
Nå,
Det bliver helt skævt. Det skal ikke være skævt.
นี่ลิซ่าใส่ลงไปอย่างนี้ลูกดู เอาก้านมันใส่ลงไปอย่างนี้ เอาก้านมันใส่ลงไปอย่างนี้ ก่อนมันถึงจะง่ายนะ แล้วก็ยัดลงไป
Stop, Lukas.
เอาก้าน เออ เก่งมากเห็นบ่ลิซ่าบอกเขาเดียวหูจักเลย บอกเอาก้านใส่เอาใส่
โอ้เก่งจังเลยลิซ่า
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ อ่ะ
No. No.
เอาไม่เอาแล้ว ว้าว
จะให้ไก่นะ
สนใจลูกอันนี้ใช่ไหมลูก สวยเนาะ
คอยดูว่าเขาจะ
มันใส่บ่ได้เด้
ให้ไม่ได้หรอกนะมันใส่ไม่ได้หรอกนะ นายแกวิสเกเลวจะดำไหม
No.
ได้ไหม
Ja.
สวยเนาะ สีสวยเนาะ เป็นสีไหนแอนย่ามาให้นาดูสิ เป็นสีม่วงที่สวยมากๆเลยค่ะอู้ คิดว่าข้างในมันคงเป็นสีขาวละมน
อันนี้เขาเก็บยอดออกหมดไงปกติมันก็จะเป็นก้านของโคโลบี้เนาะ
มันออกขาวๆเขียวๆแหละคิดว่านะ
ตาอีกทีเลย
ลิซ่า จะกิน เดี๋ยวเอาไปทำส้มตำลิซ่ากินส้มตำไหม
ลิซ่าบอกว่าจะกิน
จะกินก้อยส้มตำไหมลูกฮะ
ลิซ่าบอกว่าจะกินนะ
Jetzt Quality the monsters. What?
ตอนนี้คุณลุงโอลิกเอาน้ำมาเติมให้หมูนะคะเมื่อกี้หมูคว่ำกะละมังนะคะ หมูคว่ำน้ำจะบังหัน
Jetzt Lille monsters.
เป็นสีขาวนะคะสรุปข้างในก็เหมือน เนื้อโคลบีทั่วไปเนาะ
อืม
แต่ว่าข้างนอกเป็นสีม่วง
อืม เหมือนมันจะแข็งกว่าสีขาวนะมุก
คือว่าตำแซ่บกว่ากันดิ
อันนี้แข็งกว่าสีขาว
Må jeg gerne?
ลองกัน ผู้ข้างในมันจะแข็งกว่าสีขาวนะโอ้แต่อันนี้มันก็อ่อนอยู่ทางนี้เพราะว่า
ไหนๆมาดูสิ โอ้ก็เป็นแข็งๆยางๆสิ เนาะ
Mama, gerne prøve smag.
ข้างใต้มันจะเป็นแข็งๆนะ แต่สีขาวไม่เป็นแบบนี้นะ
เอามาชิมสิ
แต่ ชิมตรงนี้ดู แล้วลองชิม
ก็โอเคอยู่
ลองชิมตรงนี้
ม้วนตรงนี้โอเคตรงหัว
อืม
ตรงรากมันอะมันสีแข็งๆจะว่า
มันแข็งมันแก่เหรอ
อร่อยนะ
อืม
อร่อย
อืม
เนาะ
อืม อร่อย
ชอบ ตำบักฮุงเลยเฮา
ตรงไหนมันอ่อนมันก็จะอร่อยมากเลยเนี่ย
ค่ะวันนี้มุกจะทำผัดสปาเกตตี้ให้ฝรั่งทานนะคะก็จะใส่หมูสับนะคะส่วนผักก็จะมีถั่วลันเตาข้าวโพดนะคะเราก็จะใส่ซอสสปาเกตตี้แบบขวดนะคะแล้วก็จะใส่เป็นไส้กรอกลงไปด้วยนะคะส่วนพี่สาวนะคะวันนี้จะทำผัดกะเพราปลาหมึกให้ทานนะคะแล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งนะคะพอดีเรามีวัตถุดิบในการทำยำวุ้นเส้นนะคะก็คือได้หมูยอแล้วก็วุ้นเส้นที่เหลือมาจากบ้านยายบัวเมื่อวานค่ะเมื่อวานไปกินข้าวที่บ้านยายบัวนะคะก็คือคุณป้าทำอาหารแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะหลายเมนูมากๆเลยนะคะจนเหลือให้เราได้ห่อกลับมาบ้านตั้งหลายเมนูนะคะรวมไปถึงหมูยอแล้วก็วุ้นเส้นนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทำยำหมูยอใส่วุ้นเส้นนะคะจะใส่ปลาหมึกลงไปด้วยนะคะเสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้ที่มูทำนะคะแต่อยากจะบอกว่านี่คือสูตรของอูลิกนะคะเพราะว่าอูลิกขนเครื่องมาให้ใส่นะคะขนเครื่องมาให้ทำนะคะปกติมูทำไม่ใส่เครื่องเยอะขนาดนี้ค่ะ กะเพราปลาหมึกโอ้ ยำนะคะยำมนทำผัดปลาหมึกนะคะมูทำยำนะคะแล้วก็ทำสปาเกตตี้ให้ฝรั่งนะคะวันนี้ ยำนี้ก็หมูยอกับวุ้นเส้นนี่แหละก็นี่ก็คือเหลือมาจากบ้านยายบัวนะคะเอามายำนะคะ ก็จะใส่ปลาหมึกแล้วก็หมูสับ
Nu ja.
เอาลิลลี่ขึ้นมานั่งกับลิซ่า
Dat is de smartest.
โอ้ ทำไมลิลลี่มานั่งกับลิซ่า
Ah ja.
ผัดปลาหมึกอร่อย
Yes, spicy.
มันไม่เผ็ดลูกสปาเกตตี้มันไม่เผ็ด ลิซ่ากินดูลิซ่าชิมดูอันนี้ไม่เผ็ดอันนี้อร่อยนี่อร่อยมากเลย ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเอากินดูเร็วๆ
Lisa,
ไม่เผ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะเอาทุกคนบ๊ายบาย
Lisa.
บ๊ายบาย Enjoy eating.
Naar de puinboom.
ลิซ่าอย่าทำพี่ลูกอย่าทำพี่
Het is winst, je moet even wat uit de tuinboom.